สวัสดีครับ ผมเล็กคนทำคลิป วันนี้ได้พัดลมมาหนึ่งตัว ของยี่ห้อ Hatari ผมก็จะมาประกอบให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ Hatari เป็นกล่อง ก็จะมาแกะดูข้างใน ใช้คัตเตอร์กรีด ปึ๊บ ของยี่ห้อ Hatari ครับ ดูข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะมาเริ่มประกอบ เราเตรียมฐานก่อนนะ เตรียมฐาน ฐานตั้ง แล้วก็จะมี อันนี้คือตัวตั้งมอเตอร์ แล้วก็เอามาประกบตรงนี้ เอาสายลงไปก่อน นี่ครับ ลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ดันตัวมอเตอร์ลงไปกับฐาน ดันยากหน่อย ก่อน ได้ละ ใช้แรงหน่อย ดันลงไป มันก็ได้เป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ มีฐานตั้ง แล้วก็เป็นส่วนบนก็จะเป็นมอเตอร์ มอเตอร์ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับ นี่มอเตอร์ ตรงนี้ก็จะหมุนออกได้ ต่อไปก็จะเป็นใบพัด ส่วนของใบพัด แกะเลย ส่วนของใบพัด กับฝาครอบ เอาฝาครอบใส่ก่อน ฝาครอบใส่ แล้วก็ล็อกเข้าไป ล็อกให้แน่นเลย ล็อกตรงฝาครอบ ต่อไปก็ใบพัด ใบพัดใส่แล้วก็ที่ล็อก ล็อกนี่หมุนซ้าย ล็อกข้างหมุนซ้าย แน่นละ ต่อไปก็คือที่ครอบข้างหน้า ที่ครอบหน้าใบพัด นี่แล้วก็ครอบ แล้วก็กด จะมีตัวล็อกข้างล่าง แป๊บ ล็อกเข้าไปเลย สายไฟ การประกอบพัดลมก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมใช้งาน วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสหน้า เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้ชม ขอบคุณครับ